สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงหญิงจากเกาหลีใต้ มุนกายอง หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเธอในเรื่อง True Beauty มุนกายองเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 ปัจจุบันเธออายุ 25 ปี สูง 169 เซนติเมตร มุนกายองจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชองคยุนกวาน มุนกายองเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเด็ก โดยมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่อง My Teacher และผลงานซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่อง Fallen Angel Jenny ในปี พ.ศ. 2549 ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นผลงานต่างๆ ในวงการบันเทิงของเธอ โดยเธอมีซีรีส์เรื่องต่างๆ มากมาย อาทิเช่น Prince Out Hometown Over the Hill Bitter Sweet Life Bad Guy Who Are You ต่อมาในปี พ.ศ. 2557 มุนกายองได้รับบทนำครั้งแรกในซีรีส์เรื่องมิมิที่ประกบคู่กับชางมิน วงทงบังชิงกิ หลังจากนั้นเธอก็มีซีรีส์อีกหลายเรื่องให้แฟนคลับได้ติดตามกัน อาทิเช่น EXO Next Door Delicious Love Don't Dare to Dream Live Up to Your Name ในปี พ.ศ. 2562 มุนกายองได้แสดงซีรีส์เรื่อง Welcome to Waikiki 2 ซึ่งเรื่องนี้คิมซอนโฮก็แสดงด้วย จึงทำให้เธอสนิทกับคิมซอนโฮ และเธอเคยส่งรถอาหารไปให้คิมซอนโฮที่กองถ่ายซีรีส์เรื่อง Start Up คิมซอนโฮได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับรถอาหาร พร้อมข้อความว่า รุ่นน้องขอบคุณนะครับสำหรับเซอร์ไพรส์ ผมมีความสุขกับเครื่องดื่มมาก นอกจากนี้เขาก็ยังได้ให้กำลังใจเธอสำหรับผลงานเรื่อง True Beauty และข้อความบนรถอาหารที่มุนกายองส่งมาให้คิมซอนโฮเขียนว่า ฉันจะเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและทีมงานของซีรีส์เรื่อง Start Up ให้ทำงานเสร็จด้วยสุขภาพที่แข็งแรง และในปี พ.ศ. 2563 เธอก็มีซีรีส์ในเรื่อง Find Me in Your Memory และปี พ.ศ. 2564 ในเรื่อง True Beauty และในปัจจุบันปี พ.ศ. 2565 มุนกายองกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในเรื่อง Link Eat and Love to Kill ที่ประกบคู่กับยอจินกู ด้านชีวิตส่วนตัว มุนกายองเกิดและเติบโตที่ประเทศเยอรมัน จึงทำให้เธอพูดภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ และภาษาเกาหลีได้เป็นอย่างดี และครอบครัวของเธอได้ย้ายกลับมาที่เกาหลีเมื่อเธออายุ 10 ขวบ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของมุนกายองเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของมุนกายอง ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ